สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐมนต์ศรีแสนนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวค่ะ จุดตรงนี้ที่เราอยู่เรียกว่า Nature Walkway หรือว่าทางเดินชมธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตัวอาคารนี้มีชื่อว่าอาคารสิรินธารประภากรค่ะ ตัวนี้ความหมายก็ของเขาก็คือความรุ่งโรจน์จากสายน้ำแล้วก็แสงแดด ตัวนี้ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพอะค่ะ แล้วก็การมาเที่ยวจุดนี้นะคะ เริ่มต้นก็จะมีจุดลงทะเบียนตรงหน้านี้ค่ะ นี่ค่ะจะมี คิว อาร์ code ให้นักท่องเที่ยวได้มาลงทะเบียนกันนะคะ สแกนกรอกข้อมูลนะคะ ตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนคนได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาในส่วนของตัวอาคารนะคะ ตัวอาคารฝั่งขวามือนะคะ จะมีโซนของห้องน้ำนะคะ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นคาเฟ่แล้วก็ห้องนิทรรศการสำหรับรับคณะที่เข้าขอเข้าชม แล้วก็ขอวิทยากรนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็
ในอาคารนี้มีอะไรบ้าง
ในตัวอาคารนี้ก็จะมีค่ะซ้ายมือฝั่งซ้ายมือถ้าซ้ายมือเราตรงนี้จะเป็นห้องน้ำทั้งหมดเลย ถัดมาขวามือก็จะเป็นห้องแรกเป็นห้องนิทรรศการนะคะ
ในนี้จัดแสดงอะไรไว้บ้าง
ก็ เป็นจัดเกี่ยวกับรูปภาพของการเปิดเขื่อนค่ะ ตั้งแต่เปิดเขื่อนสิรินธรเลยค่ะ สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วก็จะมีภาพเกี่ยวกับของโซลาร์เซลล์ที่สร้างโรงไฟฟ้าตัวตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ ก็จะมีสองส่วนค่ะ ก็เสร็จจากในตัวอาคารเรียบร้อยแล้วก็นี่ค่ะจะเป็นจุดทางลงนะคะ ทางลงของ Nature Walkway นะคะจุดตรงข้างล่างของเราค่ะ ตรงกลาง ตรงนี้เรียกว่าลานสัญญาใจอะค่ะ ตรงลายพื้นจะเป็นลายดอกบัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีอะค่ะ จะมีจุดกึ่งกลางของเขานะคะ ถ้าเราไปยืน จะมีจุดที่เราพูดแล้วเสียงมันจะสะท้อนนะคะ จุดนี้เลยค่ะ
พูดยังไง
นี่ค่ะ เหมือนพี่จะพูดอะไรสักอย่างค่ะ ยืนตรงนี้แล้วก็หันหน้าเข้าหากำแพง มุมนี้เลยแล้วก็พูด เสียงมันจะก้องสะท้อนเข้าหู เดี๋ยวพี่ลองทดสอบได้เลยนะคะ
จะเป็นจะเป็นเหมือนเอ็กโค
ใช่ค่ะ
เข้าไปในนั้นก็กวาดเสียงกลับมา
ใช่ค่ะ เป็นมุมพอดีเป็นหลักหลักการสะท้อนกลับของเสียงค่ะ เป็นหลักวิทยาศาสตร์เล็กน้อยค่ะ
ครับ
แล้วก็เสร็จจากตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ จะมีทางเดิน
ปฏิบัติ
ใช่ค่ะ จะมีข้อปฏิบัติก่อน จะมีโซนทางเดินเป็นสองโซน ถ้าเดินลงฝั่งขวามือค่ะ จะเป็นทางเดินริมน้ำค่ะ แต่ถ้าจะเดินตรงอ่าทางเดินชมธรรมชาติ จะเดินตรงกลางเลยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ก่อนจะเข้าก็อ่านข้อปฏิบัติ ก่อนจะเข้าได้เลยค่ะ
คือก็เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก
ใช่ค่ะ ก็ความปลอดภัยนี่แหละค่ะเหมือนก็มันมาในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเหมือนคล้ายๆว่าสาธารณะค่ะ ก็มีข้อควรระวังของการใช้เสียงรบกวนค่ะ การแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้
อืมอันนี้คือ
อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพความรู้เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ค่ะ เป็นภาพรวม เหมือนจะเป็นภาพมุมสูง ตรงนี้จุดที่เราอยู่จะเป็นอาคารสิรินธารประภากรนะคะ ค่ะ ก็จุดตรงนี้จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำหรือโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำตรงสันเขื่อนนะคะ อันนี้ก็เดินได้นะคะแต่รถขึ้นไม่ได้ค่ะก็ตัวนี้สำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำมีกำลังผลิตอยู่ที่สามสิบหกเมกะวัตต์โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์มีกำลังผลิตอยู่ที่สี่สิบห้าเมกะวัตต์นะคะเขาจะเป็นระบบไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกไฮบริดก็คือทำงานร่วมกันสองระบบค่ะระหว่างโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแล้วก็แสงอาทิตย์นะคะในส่วนของโซลาร์เซลล์นะคะเราจะใช้เป็นหลักเลยก็ในตอนกลางวันนะคะเราจะใช้โซลาร์เซลล์ เลยแล้วก็ในส่วนที่วันไหนฟ้าครึ้มฝนจะตกอย่างนี้เหมือนแสงแดดน้อยลงกำลังการผลิตของโซลาร์เซลล์มันน้อยลงอะค่ะเราก็จะเดินระบบน้ำขึ้นมาเสริมเหมือนวันนี้เราตั้งไว้แล้วอยู่ที่เราต้องการอยู่ที่กำลังผลิตอยู่ที่สี่สิบ เมกะวัตต์ใช่ไหมคะถ้าโซลาร์เซลล์มันผลิตถึงก็จะใช้แค่โซลาร์เซลล์อย่างเดียวแต่ถ้าโซลาร์เซลล์ผลิตไม่ถึงเหมือนแบบฟ้าครึ้มและแดดอ่อนลงอันนี้ก็จะเสริมขึ้นมาทันทีเลยก็จะอยู่ที่สี่สิบเหมือนเดิม
ก็
แล้วก็เน้นใช้ในตอนกลางคืนถ้าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำค่ะ
ก็ผลัดกันทำงาน
ใช่ค่ะสลับกัน
ยกเว้นว่าวันไหนถ้าแสงแดดอ่อนก็จะมีน้ำเข้ามาเสริมเพื่อให้คงที่พลังงานไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่างเช่นตอนเช้าตรู่เลยหรือว่าตอนเย็นๆนะคะพบค่ำอันนี้แสงแดดจะอ่อนก็จะใช้เป็นสองระบบรวมกัน ในส่วนของตอนที่ใช้โซลาร์เซลล์แบบผลิตได้เยอะๆเลยก็ประมาณช่วง สิบโมงถึงบ่ายสองค่ะประมาณนี้แดดจะเริ่มแบบกำลังผลิตได้เยอะอะค่ะ
ตรงไหนครับเป็นโซลาร์เซลล์
นี่ค่ะพื้นที่ข้างหน้าทั้งหมดเลยอันนี้พื้นที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบไร่อะค่ะ
อืม
หรือคิดเป็นแผงก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ แผงอะค่ะ ของโซลาร์เซลล์ทั้งนะคะเฉพาะพื้นที่โซลาร์เซลล์แต่พื้นที่โครง จะมีขอบทุ่นสีส้มๆรอบล้อมไว้อยู่อันนี้เจ็ดร้อยหกสิบไร่อะค่ะ ก็จะมีขอบเขตไม่ให้ พวกเขาเรียกว่าชาวบ้านนะคะที่เขาทำการประมงเข้าไปข้างในเพราะว่ามันก็ save ความปลอดภัยของเขาอะค่ะเหมือนมันมีการผลิตไฟฟ้าตลอดเวลาอย่างนี้ค่ะ
ก็คือที่เป็นเห็นเป็นแถบดำๆนั่นคือโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยตัวที่ขึ้นมาเป็นเหมือนคล้ายๆว่ากล่องอะไรสักอย่างนี้เป็นอินเวอร์เตอร์แล้วก็ transformer ค่ะสำหรับแปลงเป็นหม้อแปลงแปลงกระแสเพิ่มแรงดัน
อันนี้อันนี้ลอยน้ำใช่ไหมครับ
ลอยน้ำโซลาร์เซลล์อันนี้เราติดตั้งทำมุมสิบเอ็ดองศาหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะจะเป็นมุมที่รับแสงได้ดีที่สุดตลอดทั้งวันเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ของเราค่ะมันไม่ใช่เป็นแบบหมุนตามดวงอาทิตย์เป็นแบบตั้งถาวรไว้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นโครงการโครงการนำร่องของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเพราะว่าเขาตั้งโครงการไว้ทั้งหมดสิบหกโครงการทั่วประเทศหลังจากนี้ทุกเขื่อนก็จะมี
อืม
โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ค่ะ
ครับแล้วในบริเวณจุดชมวิวตรงนี้เนี่ยเราเห็นอะไรได้บ้างครับ
ถ้าฝั่งนี้ค่ะอันนี้จะเรียกว่าสะพานพบรักเหมาะกับช่วงเย็นๆนะคะแต่ตัวนี้เรากำลังเหมือนปรับปรุงอยู่
อืม
อาจจะยังแบบเดินไม่ได้เต็มที่จะเหมาะกับช่วงเย็นที่เรามาเดินแล้วก็มันจะมีพระอาทิตย์ตกค่ะฝั่งนี้พอดีเลยแสงมันจะสาดมาตรงสะพานพอดีเลยก็เหมาะกับการชมวิวช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
อืม อืมอืมนั่นแหละก็ตรงนี้แล้ว
ใช่ค่ะตรงนี้เลย
แล้วบริเวณสันเขื่อนอยู่ไหนครับ
สันเขื่อนก็นี่ค่ะเลยไปอีกมันจะมีซอกตรงนี้ค่ะ
อ๋อต้องเลี้ยวไปด้านข้างนี้เป็นสัน
ใช่ค่ะ สันเขื่อนตรงนั้นก็จะมีโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำค่ะ
บริเวณเขื่อนสิรินธรนี้กินพื้นที่ไปกี่อำเภอครับ
ประมาณสามอำเภอค่ะก็จะมีสิรินธรก็คือจุดที่เราอยู่แล้วก็อำเภอพิบูลแล้วก็อำเภอบุญทลิกค่ะสามอำเภอ ค่ะก็พื้นที่คร่าวๆประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ไร่ค่ะทั้งหมดเลยรวมๆในตัวอ่างเราค่ะ
ณจุดนี้นะครับคืออะไรฮะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดทางเดินนี่ค่ะรูปทรงของทางเดินตัวนี้เขาออกแบบให้เป็นทรงกลมแล้วก็มีแฉกแปดแฉกเหมือนจุดที่เราเดินอยู่ตัวนี้ก็เป็นแฉกของเขาอีกหนึ่งแฉกอะค่ะ คล้ายๆทำให้คล้ายกับดวงอาทิตย์เหมือนตอนเด็กๆเราวาดวาดภาพอะค่ะมีวงกลมแล้วก็มีแฉกแฉกแฉกเล็กๆออกตามวงกลมอะค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็สื่อถึงโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
อืม
ในโซนของตรงกลางก็จะมีการจัดสวนเป็นสวนสมุนไพรอะค่ะมีน้ำตกสวนสมุนไพรอะค่ะแล้วก็นี่ค่ะมันจะมีบางช่วงที่ข้างล่างตรงวงกลมตรงนี้มันจะมีการปล่อยระบบหมอกด้วย
มีอะไร
แต่มันจะเป็นแบบ สิบห้านาทีครั้งประมาณนี้ค่ะ
สเปรย์น้ำ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็พื้นที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของการปรับปรุงอยู่ค่ะอาจจะแบบยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ประมาณนี้ก็จะมีแฉกที่เป็นกระจกทั้งหมดสามแฉกค่ะ อันนี้ก็แฉกที่หนึ่งแฉกที่สองแฉกที่สามอะค่ะ ตอนนี้ก็ข้อปฏิบัติการเดินก็คือต้องถอดรองเท้าก่อนขึ้นเพราะว่าเหมือนถ้าเราไม่ถอดอย่างนี้ค่ะเหมือนพื้นของหน้ากระจกมันจะอาจจะชำรุดเร็วอะค่ะใช่มันจะเสื่อมเร็ว
ขึ้นได้ครั้งกี่คน
ครั้งละประมาณตามป้ายสิบห้าคนค่ะแต่จริงๆแล้วกระจกตัวนี้ค่ะมันรับน้ำหนักได้ต่อหนึ่งแผ่นประมาณเจ็ดร้อยกิโลค่ะ แต่เหมือนแล้วก็ ตั้งจำนวนคนเผื่อไว้ก่อนปลอดภัยใช่ค่ะ
เป็นแฉกๆกี่แฉกฮะ
อาจจะมีแฉกทั้งหมดแปดแฉกจะเป็นแฉกพิเศษอยู่สามแฉกที่เป็นพื้นกระจกอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ให้มาให้ชมอะไร
อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่เราจะได้มองเห็นโรงไฟฟ้าค่ะอย่างชัดเจนแต่เราก็เหมือนชัดเจนที่สุดในภาคพื้นดินเพราะว่าเราไม่สามารถเดินเข้าไปได้มันมีการผลิตกระแสไฟฟ้าตลอดเวลาแต่ถ้าจะเป็นวิวที่ใกล้กว่านี้ก็ส่วนมากค่ะเขาจะมีแพท่องเที่ยวของชุมชนก็นักท่องเที่ยวอาจจะไปเช่าแพแล้วก็ล่องดู
ตรงนั้นเป็นเขาอะไรนะครับ
รอบๆได้เลย อันนี้ยังเป็นของไทยอยู่ค่ะแต่ถ้าถัดไปอีกวันนี้ฟ้าไม่เปิดถ้าฟ้าเปิดอีกนิดนึงถัดจากเขานี้ไปค่ะมันจะเป็นของประเทศลาวภูมะโลง
อืม
แต่วันนี้ฟ้าไม่เปิดก็เลยไม่เห็น
แล้วพอผลิตแล้วเนี่ยการส่งพลังงานเนี่ยเขาใช้เป็นอะไรครับเคเบิลใต้น้ำหรืออะไรครับ
ใช่ค่ะเป็นจะเป็นสายไฟใต้น้ำนี่ค่ะพี่เห็นจุดต่ำๆสุดที่เป็นกล่องๆแต่ต่ำที่สุดไหมคะ
อืม
ค่ะตัวนี้เป็น cable link เป็นจุดที่ไฟทั้งหมดไฟฟ้าทั้งหมดที่เราผลิตได้มันมารวมที่จุดนี้ค่ะ รวมที่จุดนี้เสร็จเรียบร้อยทำการลากสายไฟผ่านใต้น้ำค่ะเจาะชั้นหินชั้นดินลงไปอีกมาขึ้นที่อาคารเหลืองตรงนี้ค่ะเรียกว่าอาคารสวิตช์เกียร์
อืมมีหน้าที่อะไรฮะอาคารสวิตช์
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นอาคารควบคุมเกี่ยวกับระบบของโรงไฟฟ้านี่แหละค่ะก็จะไปเช็คระบบต่างๆภายในนั้นได้บ้างแล้วก็ ก็จะส่งไฟขึ้นนะคะตามเสาไฟข้างหลังเรา ยี่สิบสอง เค วี ค่ะสายด้านบนอันนี้ก็ไปรวมกันกับโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ
อันนี้ที่ที่เรียกว่าสกายวอล์กก็คือจุดนี้
นะคะ ใช่ค่ะส่วนชื่อจริงๆมันก็คือไม่ไม่ใช่สกายวอล์กเพราะว่าความสูงมันก็อาจจะยังไม่สูงถึงระดับสกายวอล์กค่ะสูงสุดของเขาก็ประมาณสิบเมตรแต่เหมือนจะเป็นคำติดปากของชาวบ้านที่เขาเรียกกันชื่อจริงๆก็คือ Nature Walk หรือว่าทางเดินชมธรรมชาติค่ะมาชมวิวจุดต่างๆประมาณนี้ค่ะเนี่ยถัดไปอีกนี่ค่ะอาคารสีเหลืองที่เราพูดถึง จะเป็นอาคารควบคุมระบบโรงไฟฟ้าค่ะที่เป็นโซลาร์เซลล์ เนี่ยแหละค่ะ
อืม
ตัวนี้แล้วก็ถัดลงไปอีกจากตัวอาคารมันจะมีป้ายโรงไฟฟ้านะคะแล้วก็จะมีศาลพ่อปู่พญานาคซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของพื้นที่ภายในนี้ค่ะ
อืมเป็นที่เคารพสักการะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็อาจจะมีผาวัดใจถัดลงไปอีกจากจุดเริ่มต้นถึงจุดตรงผาวัดใจประมาณเกือบเจ็ดร้อยเมตรนะคะจะเป็น
ภาวะใจคืออะไร
ผาวัดใจจะเป็นผาที่นักท่องเที่ยวที่เขามาทางแพค่ะ เขาขึ้นมาเขามาล่องแล้วก็มาขึ้นไปเพื่อกระโดดเหมือนวัดใจเราเราจะกล้ากระโดดลงไปหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ
อืม กระโดดลงน้ำ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็สูงจากพื้นน่าจะประมาณ
ก็เป็นสถานที่กระโดดน้ำ
สิบเมตรใช่ค่ะเหมาะเหมาะกับคนที่มาทางแพ
อืม
มากกว่าใช่ค่ะ
ถ้าเราเดินไปล่ะ
เดินไปก็ได้ค่ะแต่ก็จะค่อนข้างไกลหน่อยเพราะว่าเหมือนทางเขาก็ยังไม่ได้ปรับปรุงแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ไปได้แต่ลำบาก
<laughs> อาจจะนิดหน่อยค่ะ
แต่ถ้ามาแพก็สบาย
ใช่ค่ะเหมือนถ้าไปตรงแพเขาไปเทียบตรงที่จะกระโดดให้เลยแล้วก็แค่ปีนขึ้นไปเล็กน้อยค่ะ
ก็เป็นเหมือนสถานที่เล่นน้ำอีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมเห็นว่ามีด้านล่างด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะโซนข้างล่างเนี่ยค่ะก็จะเป็นนี่แหละจะเป็นโซนสวนที่หนูแนะนำไปเบื้องต้นที่ว่าสวนข้างล่างเป็นสวนสมุนไพรก็จะมีพวกน้ำตกเหมาะกับเหมือนเด็กๆอะค่ะมาพักผ่อนมานั่งชมวิวกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตรงที่ว่าเป็นสะพานพบรักตรงนั้นก็ยังปรับปรุงอยู่อะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมถ้าใครมาก็จะได้พบรักเลย
<laughs> อาจจะพบก็ได้ค่ะ
มามามานั่งคอยอยู่นี่เลยอะนะ
นี่แหละค่ะ มานั่งคอยเผื่อก็จะมีคนมามาตามหาเหมือนกัน
เอามา เอามาตามหารักเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ค่ะ
อืมเราเปิดเวลาการเปิดให้ชมเป็นไงครับ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะแต่ก็บางวันก็อาจจะเปิดก่อนเวลาเหมือนเราอะทำความสะอาดทุกเช้าค่ะ
อืม
เหมือนถ้าเราทำความสะอาดเสร็จเร็วบางวันก็แปดโมงสิบกว่านาทีก็ให้เข้าแล้วก็แล้วแต่วันนะคะ
ความมั่นคงแข็งแรงเป็นยังไงครับ
ก็มั่นคงแข็งแรงดีนะคะเพราะว่า
สร้างมากี่ปีแล้ว
อ่าตัวนี้จะครบสองปีวันที่สิบห้าเดือนนี้ค่ะ ใช่จะครบรอบการเปิดเปิดใช้งานสองปีแล้ววันที่สิบห้าธันวาคม
อืม เราเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะ
ก็เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวงั้นก็ครบยังบาลาจอยตรงไหนอีกไหม
อันนี้ก็ตรงนี้เบื้องต้นคร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเดินชมวิวทั่วไปค่ะ
อืมอยากให้เชิญชวนคนทั่วไปเข้ามาเที่ยว ที่นี่ครับ
ได้ค่ะก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะที่จะมาเที่ยวในจังหวัดอุบลนะคะตรงนี้ก็เหมือนตอนนี้เขากำลังผลักดันให้เป็นอุบลเมืองสี่แสงอะค่ะ ก็มีเอ่อแสงขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะเออมีแสงโซลาร์เซลล์นะคะแล้วก็ มีอีกอ่าแสงของวัดเรืองแสงอะค่ะอ่าแสงต่างๆที่เขาเขากำลังสนับสนุนให้เป็นเมืองท่องเที่ยวก็คือจุดสิรินธรแหล่งท่องเที่ยวเยอะค่อนข้างมากค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำตกต่างๆสถานที่ธรรมชาตินะคะเหมือนเขากำลังผลักดันให้เป็นจุดขายของจังหวัดอุบลเลยใช่ค่ะ
จะมายังไงติดต่อยังไงเราเริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับ
ก็ประมาณเก้าโมงเช้าค่ะถึงห้าโมงเย็น พี่ก็เข้ามาได้เลยเหมือนถ้าคนถ้ามาจากทางฝั่งในเมืองทางโซนอุบลพิบูลอย่างนี้ค่ะถ้าขับขึ้นมาค่ะขับมาตามทางถนนใหญ่เลยขับเลยหน้าเขื่อนมาอีกนะคะขับมาตรงมาเรื่อยๆจนมาถึงยูเทิร์นพี่ก็ค่อยยูเทิร์นเข้ามาประตูที่เข้าจริงๆอาจจะเป็นประตูสามแต่ตอนนี้เรากำลังทำการปรับปรุงเส้นทางของประตูสามให้มันดีขึ้นนะคะก็เลยตอนนี้เป็นใช้ประตูชั่วคราวเป็นประตูสี่
อืม
ค่ะก็ข้างๆกันกับประตูสามเลยค่ะยูเทิร์นมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลย
ที่ตั้งของเขื่อนสิรินธรครับอยู่ที่ไหนฮะ
เอ่อก็ สามสิบหมู่สิบเอ็ดตำบลนิคมอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ